ไฟฟ้าครับหรือว่าน้ำใช้เบาเองพื้นว่าที่โทษไฟผมไหม้
แม่งอันนี้นะ
เอาเมื่อคืนนี่เด้ ค่อยเฮ็ดนั่นเสียบไฟบ่บ่น้ำใช้บ่ลืมบ่นี่น่ะ
อ๋อ
เออ ไปนึ่งกันน่ะนึ่งกันคนนกนึ่งคนนกใช้พัด ลืมว่าน้ำใช้บ่นี่
หมอนี่วะ
เออหม้อไหม้หมดน่ะ
ว้าจนกูดเหี่ยวนี่
เออ กู้เลย
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสู่คนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเสียงน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ก็มื้อนี้พี่น้องบ่าวเสียงก็มาบ้านอาดงหมักแง้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สิเข้าไปหาสาวกล้วยพ่อแม่พี่น้อง อ่าบ่าวเสียงก็บ่ได้เข้าไปหาอ่าเราตั้งแต่ขึ้นบ้านใหม่พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เลยมื้อนี้ก็เข้าไปหาสาวกล้วยก็บ่เสียงก็สิเอาอ่าต้น อ่าไม้ไผ่บานพี่น้องต้นไม้ไผ่บานคืออ่าคล้ายๆอ่าต้น อ่าไม้จังไผ่เนี่ยพี่น้องมันเป็นลำยาวๆเนาะแต่ว่ามันก็ อ่าคนละพันธุ์กันพี่น้องเอ้ย เอาบ่เสียงสิเข้าไปมอบให้สาวกล้วยเนาะอ่าให้เราไปปลูกในหม่องอ่าตามริมหัวเฮือนซานเราพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ามันเป็นต้นไผ่แล้วก็ถ้าเราดูแลดีๆก็ อ่าออกรอกออกคนก็เป็นนอกเป็นหยังก็พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องเนาะสาวกล้วยก็คือว่ามีน้องนะพี่น้องเนาะ อ่าจักเดือนได้ก็ยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยบ่เสียงก็ยังบ่ทันได้ถามเนาะ ไปพี่น้องอ่ะตอนนี้ก็บ่เสียงก็เข้ามาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามันก็แลดๆพี่น้องเอ้ยเที่ยงแล้วตอนนี้เนาะ อ่าจักสาวกล้วยเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหยังหยังแน่พี่น้องเอ้ย เนาะไปพี่น้องอ่ะตอนนี้ตอนนี้ก็บ่เสียงก็เข้ามา อ่าฮอดแล้วพี่น้องเนาะ บ้านสาวกล้วยพี่น้องเอ้ย อ่านี่แหละพี่น้องเนาะเป็นต้นไผ่ อ่าไม้ไผ่บานพี่น้องเลี้ยงน้องแหละ ต้นไม้เลี้ยงน้องเนาะ อืมบ่เสียงสิมาให้เราปลูกพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่าถ้ามันออกดอกออกผลแล้วแตกแหนงออกไปแล้วก็ให้เราขยายขยายออกไปนํเนาะ อ่าทั้งเทื่อบ่เสียง เอามามื้อหน้ามื้อในก็ อาจสิขอ แหนงเอาหยังมาปลูกอีกน้ำเราพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมบ่เสียงอยู่อยู่เฮือนบ่เสียงก็มีคือกันพี่น้องสองสามต้น อ่าทั้งเทื่อบ่เสียงปลูกอยู่ในบ้านก็มัน มันบ่ติดหรือมันตายก็อ่าบ่เสียงได้มาให้สาวกล้วยปลูกพี่น้องเอ้ยทั้งเทื่อเราปลูก อ่าปลูกของพอกของพังเนาะสาวกล้วยมักปลูกของพังเนี่ย อ่าบ่ตายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยบ่เสียงก็เลยมามอบให้เราเนาะ เพื่อสิได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวบ่เสียงก็สิเข้าไปหาเพิ่นพี่น้องเอ้ยจังเราจังสิมาจมเอาไปให้เราเนาะ เรียบร้อยเนาะเฮือนซานปิดบ่ได้ อ่าเห็นยังน้องนะ
ล้างถ้วย
ด่างถ้วย
ดู
สบายดี
สบายดี
พี่น้องเนาะมาบ่ได้
โดย
หยุดบ่ได้หยังล่างถ้วยอึกทึกอยู่นี่
มัน
อืม
ถ้วย ป้าอ้อยกับเพื่อน
เลยเลย
ไปทางใดมานี่
หากันมาแต่บ้านหมดแล้ว
อ๋อ
เข้ามาแต่บ้าน
โดย
อืมเข้ามากับเบ้เข้ามาดินน้ำน้องเลย
ล้างถ้วยล้างบ่วงว่าสิแกงหน่อไม้สู่สร้างกินน่ะ
อืม สร้างเฮ็ดเฮือนนี่บ่
เฮ็ดห้องน้ำอ่ะเฮ็ดห้องน้ำทางหลังเลย
อ๋อเฮ็ดห้องน้ำ
โดย
โอ้นั่นบ่
โดยเฮ็ด
อื
แล้วแรกก็ว่าแล้วแล้วบัดนี้เฮาถ่ายเฮาหยังแล้วมันบ่ลงหั้นน่ะอ้าย
ม โดยโดยโดย อืม
สนุกมาแปลงใหม่
ไม่ได้เข้ามาก็ถือว่านานเติบเลย
โดยว่าอ้ายบ่เห็นอ้ายมาเด้อ
เป็นจังไดนอนบ้านเฮือนใหม่ หลังใหม่เนาะ
โดยกะ
พันดีบ่ได้เลขจักโตจังหยังอยู่บ่
บ่ <laughs> ไปเรื่อยๆอ้ายนอนอยู่
<laughs> อืม
กะ ไกลกว่าเวลาฝนตกฝนหยังก็บ่ฮู้ว่า
อืมเนาะ
เออ
ตอนนี้ก็
เฮือนนี่ก็
ครับ
เฮือนเฮือนหลังนี้ก็ส่วนมากก็คือมานั่งกินข้าวกินหยังเฮ็ดกินอยู่นี่นะอ้าย
ตอนนี้ก็ เอาไว้เฮ็ดหม่องให้อยู่เฮ็ดกินตอนนี้เนาะ
โดย
ตอนเราขึ้นไปเฮือนหม่องเขานอนอยู่อาศัยแล้ว
โดย
แดดเนาะ
แดด
มื้อนี้
มื้อนี้ค่ะ
แต่ว่าตอนแดงฝนสิตกอีกไปจักนี่
ก็บ่แน่เด้อมันลมเนาะอ้ายมัน
เลยเลย
ฝนตกอยู่ตลอด
ไปสามาเบิ่งทางนี้ก่อนเดี๋ยวอ้ายมาหาเด้อ อ๋อ หุงข้าวบ่
หุงข้าวก็
อื
ไปหุงข้าวกินกับแกงหน่อไม้นี่นะตอนเที่ยงเนาะ
ม หุงแกงหน่อไม้
<laughs> ว่างๆหมอ
อ๋ออันนั้นบ่ค้อนกุ้มบ่
แม่นเลย หุงข้าว
พี่น้องเนาะหลังเก่าละตอนนี้ก็เฮ็ดหม่องอยู่มากินก่อน นอนบ้านหลังใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย เออเฮ็ดหอนก็ยัง หยุดได้บ่น้องบ่ได้ออกได้บ่เดี๋ยวนี้กะ
ออกมื้อละโลมื้อละใดหั่นเก็บหมดแล้วมื้อนี้นะอ้าย
อ๋อยังก็ยังออกไปเรื่อยๆอยู่เนาะ
โดยได้มื้อละโลบางเทื่อบ่ได้อันนี้ก็ได้มื้อสิบพัน
โดยโดย
มื้อบางมื้อก็บ่ออกเลยก็มี มันเริ่มอยากเบิดเลยเนาะอ้ายมันออกโดนแล้ว
อืม แม่นแล้วมันก็นั่นน่ะเนาะนานเติบเลย
เก็บมานี่ก็เป็น
ออก ออกลายช่อลายฝุ่นแล้วก็อยากเบิดแล้ว
เออ พอได้ครึ่งครอบครัวน้ำเฮ็ด
<laughs> อืม น่ากลัวด้านตาลอยู่พี่น้องเลย อืมจ้ะ เข้ามานี่มันเย็นแน่บัดนี้
เย็น
โล่งเนาะ อืมโล่งนั่ง ลมเย็น สบาย
ทางจานยังบ่ได้บ่ทางจานครับ
เป็นได้ได้นะ
เพิ่นยังเมื่อเอากล้องโหลดสัญญาณ
อ๋อ
ยังบ่ได้สัญญาณบ่มี
ติดจานเราเทียมบ่
แม่นเลยนะ มันไปมันคืนเบิ่งบ่ได้ชีวิตแต่ก่อนนั่นเบิ่งได้อยู่บัดนี้พัด
อื ม ติด
มันคืนลมแห้งมือวางใดนี่นะ
ไป
มันลมมันแห้งแล้วไปเลยบัดนี้เบิ่งบ่ได้เลยบัดนี้
อันนี้เลยตั้งไม้บัดนี้
ทางไม้อีกบัดนี้
ต้องตั้งไม้แล้วก็ไล่สัญญาณไม้อีก
อ่า แม่นเลย
เออ
ไล่มันไหม้
อืม
คืนนี่พัดเทียบไฟฟ้าพัด หรือว่าน้ำใช้เบาอย่างคืนว่าที่โทษไฟบ่ไหม้
อืม เมียงอันนี้นะ
เอาเมื่อคืนนี่แหละ ค่อยเฮ็ดนั่นเสียบไฟบ่บ่น้ำใช้บ่ลืมบ่นี่น่ะ
อ๋อ
เออ ไปนึ่งกันน่ะนึ่งกันฮอนดอก นึ่งฮอนดอกใช้พัด ลืมบ่น้ำใช้บ่นี่
หม้อนี่บ่
เออหม้อไหม้เบิดน่ะ
อ๋อจนกูดเหี่ยวนี่
เออ กูดนี่น่ะ
มันบ่ระเบิดน้ำบ่นี่
อืมลืมอยู่ว่ะโอ้เมื่อคืนนี่
มันคืนนี่บ่
หนีจังวันนี้โทษ
อ๋อเนาะ
ไฟบ่ไหม้เฮือนบ่นี่ พอคิดแล้วขี่ยังเฮ้ยว่ะ แล้วโอ้ยลืมลืมลืมน้ำใช้ว่ะโทษโทษโทษว่ะโทษน้องจะนี่มันไหม้ตามลำสายไฟน่ะ
เนาะดีแท้เห็นเห็นก้อนเนาะ
หนีเบาเออเออเห็นก้อนอยู่ว่ะ
ฉันพอแห้งพี่น้องเลย
ฉันจะพูดเอง ลืมเบาเลยโอ้บ่ลืมครับลืม
ใหม่เนาะ ลืมลืมหม้อน้ำใส่
แม่ลืมนำใจเบาเลยโอ้ยว่ะจะแม่นคักเด้ว่ะ
โอ้ย ว้าตะคริวแท้นี่
ลืม ลืมหัวไส้
อ๋อเนาะ แห้งเนาะ
โอ้ว่ะอันตรายว่ะลืมเลยว่ะอืม
อันตรายแบบนี้ สำคัญก็คือตัวนี้แหละ
เอาบ่หมวกไปกินน้ำหมึก
ไหนนะเนาะ
รอยแก้วให้
ม่วง
แม่
อืมเอาเอาเอาบุญมักอยุ่นนะบุญมักกินส้ม
เอาใส่เอาเอาใส่ถุงเลย
อืม
ไปกินน้ำทาง
เลยเลย อืมอืม อ่าเดี๋ยวเอาขนมมาอ้ายซื้อขนมมาฝากไอ้ด่าเนาะ
โอ้ขอบใจเด้อ
โดยโดย แต่ก็มีต้นไม้ อ่าต้นไม้ไผ่ไผ่ดึงน่องนี่แหละอ้ายเอามาให้เนาะ
โดย โดยเดี๋ยวน้องก็สิปลูกข้างหลังห้องน้ำต่อเลยเพราะมัน
อืม
น้องปลูกมาหุงปลูกอิหยังอะไรแบบเห็ดหันเห็ดนี่แล้วมันได้ก้นถิ่มไปนำ ก็เลยยุติเรื่องปลูกแนวไปก่อน
อ๋อแม่นแม่นอืม แม่นแม่นเพราะว่าเห็นต้น
เพราะว่า
หมองข้างหลังบ้านน่ะเหมาะพอดีเลยอ้ายได้เอามาให้
โดย โดย ขอบใจอะไรหลายๆน้องก็พยายามปลูกให้มันได้หลายๆให้แหละแบบ
อืมอืม โดยโดย
ช่วงนี้มันบ่มีพื้นที่นะไอ้
อืม
อิหยังก็อยากได้อิหยังก็อยากเฮ็ด
อืม
เฮ็ดห้องน้ำอิหยังก็
ต้นไม้ไผ่ เออเนาะเดี๋ยวนะให้พ่ออันด่าเพิ่นไปโจมมาก่อน โอ้นี่ได้ห้องน้ำเนาะ โอ้ใหญ่แท้นี่ สองห้องเลยบ่นี่
สองห้องเปล่า
โอ้ยน้องห้องน้ำยังอลังการแท้
แต่นอกอาบแต่นี่ครับ
อื
ห้องอาบต่างหาก
ม
บ่ายนะอ่า ไอ้ห้องท่าย
อันนี้ครับตัวนี้ห้องอาบ
แม่นเลย
อ๋อตัว
นี่เป็นห้องท่าย
ตัวนั้นห้องท้ายห้อง
นี่จริงสบายนะ
โอ้ใหญ่ครับพี่น้อง อืมถ้าเอาไปโจมมันนั่นมาให้แน่เนาะ เอาอันต้นไผ่นะครับว่ากินนี่
เป็นไม้หวานเป็นบ่อย
ไม่หวาน มันคล้ายๆลำมันแบบคล้ายๆอ่าไม้จังไผ่เนาะ แต่ว่ามันบ่แม่นดอก
มึงคือเนาะแม่นนี่คือเลย
เออ
นี่คือมันจะไผ่
เดี๋ยวมัน
อืม มึงนี่คือมันยังไผ่มึง
เนี่ยมันแตกเอ่อแหนงมันแตกอยู่หากโจมมาโดนหักซับ้มีหักได้อยู่ดอกอืมมันติดง่ายอยู่ดอก
โอ บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอก อืมได้อยู่ดอก
อืม
ติดอยู่แล้วบ่ได้นั้นดอก
อืม ปลูกได้ข้างหลังหม่องสวนผักปุ่นเนาะ
แม่
สวนหลังสวนผักหลังบ้านพุ่นได้สิเหมาะดี
แม่
ถ้าหน้าบ้านนี่เอาพวกต้นมังมี่
แม่แม่
มังมี่ต้นมังยุ่มมาปลูกจังซี่คือ
เดี๋ยวต้นนี่เดี๋ยวต้นนั้น เดี๋ยวต้นม่วงเบานี่นะต้นต้นต้นม่วงเป็นเขาก่อนเขาตอนแล้วนางม่วงเกินไปเลย
ม่วงบ่ อืมมีมี
มะม่วงยังได้เลยนั่นเบาไง
มังม่วงเห็นอยู่ผู้แถวทางรักสามผู้
เออ ม่วงนะได้
หลายนะกัน มะม่วงสามฤดู
แม่น
ปีหนึ่งกินสองเทื่อ
แม่นเลย
โอ้นี่นี่ปลูกแถวนี้
ไว้หุ้มนี่ก่อน
นี่มา วางมันนี่ก่อนก็ได้
เดี๋ยวจะนั้น
แล้วจะปลูกเด้อ
โอ้
ใส่แจนี่เนาะเหมาะพอดี
วางนี่เออวางนี่แหละ
ถ้ามันแตกแหนงแตกหยังขยายแล้วก็
แม่น
เท่ากับไปน้ำ
นั่นแหละไว้วาง
เหมาะพอดีเด้อนี่ข้างของน้ำนี่ซึมไปเลย
นี่ แม่น แม่นเลย
โอ้คักคัก
ชุ่มเนี่ยมักชุ่มอยู่แล้วพอดี
อืมแม่น
ไม่ มักชุ่มแล้ว
อาบอาบน้ำมันไหลลงไปนี่เลยเนาะ
แม่นเลยแม่น ชุ่ม
นี่แน่นี่
พอดีปูน ไปหดหนักฝนเลยนี่
อืม
ดีเลยนะ
เห็นเห็นปลูกมันต้นบอกต้นไม้ปลูกอย่างก็คือติดอยู่ดอกก็เลย เอามาให้อยู่เพื่อนอ่ะมีอยู่มีสี่อันเลยเอามาให้ต้นหนึ่ง
อ๋อ
ต้นนี้แหละ
อ๋อ
ต้นเพื่อนก็มันก็แตกแหนง แต่อันนี้ก็แตกแหนงนั่นน่ะบายแห้งแล้วแตกครับตัวนี้
เป็นยังดอกบ่
นะ
อืม
นั่นอยู่ดอก
เป็นยังไงเนาะจำ
พอห้างมันใหญ่อยู่
ได้อยู่
มาแบกมาแบ่งปลูกตั้งเทื่อออกรอกออกผลได้
แม่น
มันออกลายได้สิได้มาเอาให้ขยายพันธุ์อีก
เออเอาแล้วยังเราว่ากันได้ไง
เออเห็นปลูกติดได้
อืม
หักได้อีดอกเนาะอืมมัน
ได้ได้ติดอยู่ดอกบุญในห้องนี่นะนะ
อืม โอ้ยมันแตกแนวออกเลย
แต่ นี่นี่ มันก็ติดอยู่ดอกอืม
อืมเนาะอย่างไรก็ เดี๋ยวสิมาเบิ่งใหม่อีก
เด้ไม้เล็กน้อง้นี่ค่อยปลูกยังติดนะออกเด้
โอ อืม เออเออเนาะ
เออออกแหน่งหนึ่งได้นี่ออกนี่
โอ้โดยโดย
ไม้ไม้เล็กน้องอะนะ
อืมอืม
ปลูก
สวนผักสวนหญ้าก็
ติดเลยเด้
ยังมีคือเก่าอยู่เต็มมะยะอยู่ ผักบกผักบุ้ง
ยังบ่ทันแล้วห้องน้ำแล้วห้องน้ำจะขยายออก
อืม
ให้เจือออกนั้นมัน
โดยโดย
แคบเบามันแคบ
อืม เนาะ
ที่ที่
ไอ้จ้างคนก็เฮ็ดห้องน้ำพี่น้องเลย อ๋อห้องน้ำเนาะ ครับพี่น้องใหญ่ครับพี่รอ อืม ให้มาให้กับที่เดือกับน้องปลูกได้แล้วเด้อ
โดยโดยโดย
ปลูกหาหมองอันที่หมองเจเจหมองที่น้ำชุ่มๆมาแหละ
โดยโดย
อาจจะติดง่ายแล้วมันเหน่งมันแตกอยู่
โดย
ให้โจมมาให้โจมมันอยากบี้ออกหน่อยนึง
โดยบ่เป็นหยังอ้ายบ่เลยน้อง บ่เลยจังจัดแจ้งปลูกจังเก็บเจียนะอ้าย
อืม เลยเลย เนาะ
พอได้บ่เหงานอนนำทาง
เลย เป็นแน่เนาะอยู่ดีไม่แห้งอยู่หรือวะ
โดยอยู่ดีมีแฮง
ครอบครัว สุขภาพแข็งแรงอยู่เนาะ
ก็ หาเงินไปเรื่อยๆอยู่ไปเรื่อยๆอ้าย
อืมเลยเลยอัน
ตามบ้านเฮา
เป็นได้น้อง ในท้องได้ได้ได้จักเดือนแล้ว
ได้สองเดือนแล้วแหละ
สองเดือนปลาย
สองเดือนปลายเลย
ฝากคันฝากหยังจักบีแล้วบ่
ยังอ้ายยังบ่ทันได้ไป
สองสามเดือนพอดีเนาะสาม
เลย หลายคนอยู่ถามว่าคือยังบ่ไปอยู่
อืมเพราะว่าถ้าใหญ่ถ้ารายเดือนเนี่ยไปฝากมันสิบ่ได้นะเนาะ
ก็แบบ อ๋อ
อืมเพราะว่าญาติเพิ่นก็บ่รับเอาประมาณ
โดย
สองเดือนประมาณนี้แหละ สองเดือนสามเดือนไปเสร็จไปฝาก
น้องก็แบบ คิดว่าอยากเมื่อย้ายสำมะโนหั้นนะ คันบ่มีสำมะโนก็ย้านเพิ่นบ่ให้ฝาก
อืม แม่นแหละมันต้องขึ้นน้ำสมุนู
โดย
เลย ผักต้องผักหยังน้ำเนาะถึงคือ
โดย
มันมีปัญหากะ
ถึงก็เจียให้อ้ายก่อน
เราก็สิได้แล่นถึก
โดยแม่น
แม่นป้าดเนี่ยพี่น้อง กล้วยเตรียมหมักม่วงไว้ให้พี่น้องม่วงกระซอ ม่วงกระซอตอนเที่ยง
เอามาเผ็ดพงเอาบ่อ้าย
ไหนเนาะ
เอาเผ็ดพงหรือเอาเผ็ดปลาแดกเอา
อืม จังไดก็ได้ หมองให้อยู่ให้กินได้นี่เนาะบาทนี่
โดย
แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยหม้อค่อนกลุ่มๆอยู่
หน่อไม้ก็ยังบ่ได้ยานาง
อื ม
<laughs> ไปหายานางอีก
เห็ดหมม่วงนี่ก็น้ำลายแตกเลยพี่น้องกันนี่
ผู้
อืม
อาหารประจำรัก ก็คือมะม่วงนี่แหละ
ม่วงกระโซได้เนาะ
มะม่วง
แม่นบ่
ก็โซแหละคือที่แม่นไปขอนำสร้างเฮ็ดห้องน้ำให้ยาย
อืม ไหนสะนี่
หน่อไม้ทงที่เฮ็ดช่วงหน้าฝนหั่นน่ะ
โอ้หน่อไม้ถุงที่เขาไอ้บ่
ที่น้องไปให้เฮ็ดช่วงแต่ก่อนหั่นเด้เอาเป็นเฮ็ดทงเอาเนาะจังบ่เปื้อนเนาะอ้ายเนาะ
อ๋อ ตำ แม่นเนาะเอาเอาพงก็ได้บ่ต้องอันใช้ปลาแดกก็ได้บ่เป็นหยังดอก
มันจังบ่เปื้อน เวลาอ้ายไปนำรถมันจังบ่เปื้อน
โดยโดย
สิบ่เผ็ดโพดบ่เนาะ
เพชรแต่ยังนักยังจังแข็งแรง <laughs> เอาแค่พงนั่นแหละ
ใส่อีกแล้วจะ
อืม
จะเราเขาเจ้าสิสาแล้วเนาะคนลาวเนี่ยมักกินแป้งนัวโพด
ถ้าได้กินดูแลนี่
<laughs>
<laughs> ของแซ่บดูแลนี่พี่น้องเอ้ย
โดย
กินลายก็แซ่บลายแซ่บหน่อยแซ่บหน่อยคือเพิ่นเว้านั่นแหละ มาแล้วก็เตรียม ส้มให้พี่น้องเอ้ย น้ำลายแตกคักบาดเลย
ย่าน ย่านโชเฟอร์ฮะเงานอน
อืมจักสิแม่นน้ำลายแตกหรือว่าจักสิแล่นน้ำก็บ่ทันก็บ่ฮู้บาดนี้ ต้องไปลองเบิ่งพี่น้อง
<laughs> โดย อืม อ่ะโอเค
อืม
ถุงน้อยโพดเนาะอ้าย
โอ้ได้มา
ไม่ยันบ่พอก็เอาอีกก็ได้มะม่วงก็อ้าย
พี่น้องเนาะเตรียมของพี่น้องเอ้ยม่วง อ๋อขอบใจหลายๆเนาะ
บ่พอก็เอาอีกก็ได้มะม่วงก็
อืมบ่ ได้อยู่ดอก
<laughs>
พอดีจ้ะนี่ พอดีแล่นเข้าป่า
โดย คันกินข้าวก่อนก็บ่เป็นหยัง
โอ้ยบ่เป็นหยังดอก
<laughs>
เฮ็ดอันแกงหน่อไม้สร้างเฮ็ดห้องน้ำนี่เนาะอยู่กินให้เพิ่น
โดยเฮ็ดกินเที่ยงเฮ็ดเอะกินเองนำเฮ็ดแบ่งสร้างนำ
อืมเออ
จักหน่อยจึงไปเก็บเรือนาง เข้าป่าพุ่นแหละ
อืม อืม
ต่อบ้าน
ห้องน้ำก็เนาะพอใหญ่คักอยู่ดอก
โดย
อลังการ หน่อไม้ตัวยังไงเนาะ
หน่อไม้ก็ซะ
ไม้กระสะอันคมๆบ่
โดย ขมแน่หั้นแหละแต่ว่าเราต้มใส่เกลือเด้อ้ายให้มันจืดไป
อื ม มันหลายพันบ่พี่น้องเอ้ยไม้กระสะ
โดย
อืม เนาะ
อืม น้องก็เฮ็ดกินบ่ทันอ้ายมาแต่เลยบ่ฮู้ว่าอ้ายสิมา
โอ้ยบ่เป็นหยังดอก
โดย
<laughs>
เฮ็ดกินซ่าน้องค่ะ
เลยเลย เป็นหยังดอกได้
ขอบใจหลายๆเด้อหน่อไม้ค่ะปลูกได้หลายๆเดี๋ยวจังแบ่งกันกิน
เลยถ้า ถ้าปลูกออกหลอกมันแตกมันหยังเดี๋ยวอ้ายสิมาขอแล้ว เอาไปเมื่อขยายนำ
โดยโดย โดยบ่เป็นหยังได้ได้
เห็นปลูกหยังก็คือติดน่ะนะ
โดยหยังกาแฟว่าซั่น
ปลูกหยังก็แพร่แพร่พื้นพี่น้องก็ได้เอามาให้สาวกล้วย
โดย
ปลูกลองเบิ่งเนาะ
โดย
อยู่เพื่อนน่าก็มีอยู่สองสามต้นแต่ว่ายังบ่ทันได้ปลูก
โอ้
เลยเอามาให้น้องปลูกก่อนเพราะว่าหม้องข้างหลังนี่มันเหมาะพอดี
โดย โดยแม่นอยู่เพราะว่ามันเป็นบ่อนน้ำไหล
อืมน้ำไหลน่ะสิแป๊บเดียวน่ะสิ
โดย
แตกออกงั้นดอก
โดย
อืม
ฮะ จะเคยไว้คุณดิ
ฮะจังใดก็สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้สร้างเนาะบัดนี้
โดยสิไปหายานางก่อนอ้าย
เออ หายานางมาใส่ยังบ่ทันมี
โดย โดยจนจีบ่ายแล้วยังบ่ได้ยานาง
อืม <laughs> ได้ของฝากอย่างแบบเนาะ
โดย
หมักม่วงพี่น้องเอ้ย
พอได้บ่เหงานอนนำทางมันเว้าว่าได้
แม่นแม่น <laughs>
แดดนำทางเหงานอนแท้ดิ
เลยฮะไปก็เด้อด่าเด้อ
สบายดี เอฟ ซี สบายดี เอฟ ซี ไหมสบายดีสบาย
เออ
ลุงเชียงไหม
เร็ว
สบายดี สบายดีไหมลูกสบายดีไหม นี่
แป๊บเดียวเนาะเรากะ
ดู
ใหญ่ไป
ผมกะ
อืมมาเหมือนกันคือ จำนี่หนึง
โดยแบบก็
ยืดได้บาดนี่
ว่าว่าเกี่ยวกับการอยู่การกินเนี่ยแหละ
อืม เลยเลย
แบบการอยู่การหยังนั่นแหละ
อืม
เนี่ยมันก็เปลี่ยนไปหลายเลยเล็กน้อยมันก็เปลี่ยนไปนำอ้าย
อืม เนาะการอยู่การกินเนี่ยคือว่าอันไหน
โดย โดย
ยืดได้มาบ่นี่แอวยาวลวดอยู่บัดนี่
แม่ สิเข้าสี่ปีเดือนหกก็ฮอดสี่ปี
เออ อ๋อเด้อ แหละเนาะ
<laughs> ตกเด้อตกเด้อ
เออ อะไรเนาะอันเมื่อคืนนี่หนึ่งอันนั้นมันดื่มเอาน้ำใส่น้ำดิ
โดยหนึ่งฮอทดอกบ้านบ้านเฮาก็เอิ้นฮอทดอกหั่นแหละ
โอ้ยเนาะ อืม
หนึ่งแล้วแบบ น้องก็ว่าแปลกๆเป็นหยังคือบ่สุกจักเทื่อ วันนี้เราได้กินใหม่ๆมันไหม้หม้อ
โอ
ไห้ม้มันก็บ่ไหม้ทางอื่นมันไหม้ย่างค่ะมันร้อน
ยเนาะ อืมดีแต่เห็นก่อน
โดย ดีแต่ไผบ่ไหม้เฮือนโอ้ย
ฉันนั่นบ่
เพิ่นน่ะมีมีอารมณ์คำเพิ่น
เนาะ
น้องน่ะอยากให้แฮง <laughs> ลืมปั๊บลืมลืมค่ะลืมแน่
ลืมเอาน้ำมายังใช้
โดย แบบคือเฮาหุงข้าวนี่แหละเฮาบ่ได้ใส่น้ำมันก็ไหม้
เลย แม่นแม่น
โดย
กันมาเป็นไพ่ไปที่ยังไข่เนาะ
โดย
เขายังว่านี่
เมื่อคืนมันก็ล่มให้เลยล่มแฮง
อืม ดีแล้วล่ะเห็นก้อนฉันน่ะโอ้ยจะกี่ยังไงอีกแล้ว
โดย ก็ปั๊บแบบคนก็อยู่กับบอนเนี่ยนะคนก็นั่งเฝ้าอยู่
อืมอืม เออเออจังใดก็ผ่านไปได้บ่เป็นหยังดอก
โดย
ถือว่าเฮาก็ เบิ่งแยงแล้วก็ในครอบครัวเฮา เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็ระมัดระวังนำเนาะ
โดย
เลยเด้อ
กันใหม่นี่ก็เบิดเลยแหละ
<laughs> เนาะนี่ก็การ เรื่องไผเรื่องหยังนี่ก็สำคัญเด้
โดยแม่
อืมต้องระมัดระวังนำ
ช่วงนี้มันก็ลมๆแฮงมันอากาศมันลมแล้วมันอยากเสี่ยงหลาย
อืม เลยเลย อ่ะสาบ่เว้าได้เนาะเดี๋ยวว่า
โดย
สิไปหายานางมานั่นเดี๋ยวเที่ยงสร้างเพิ่นก็หิวข้าวเนาะอ้ายก็สิขอตัวลากลับก่อนเด้อเด้อ
โดย ขอบใจเด้อไอเด้อ
โดยโดยอ่ะ
ให้เดินทางปลอดภัยเด้อ
จ้าจ้ามันอยู่ดีมีแห้งเนาะ
โดย
โดยโดย โอ้ไปก่อน <laughs> พี่น้อง แม่งกี่จันก็ให้มันนวดอยู่
โดย
อืม อ่ะกลับก่อนเด้อ
โดยโดยขอบใจเด้อไอเด้อ
โอ้ย อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าวันนี้กับบ่เชียงกะ อ่าแวะมาเล่นน้ำสาวกล้วยพี่น้องหลังจาก อ่าบ่ได้มานานเนี่ยเนาะ นั่งขึ้นบ้านเฮือนซ่านเนาะตั้งแต่พุ่นน่ะพี่น้องเกือบเกือบนึงแล้วจ้ะ อ่ามามื้อนี้ก็บ่เชียงก็มามอบอ่าต้น ไผ่เลี้ยงน้องพี่น้องมามอบให้เรา ให้เรามาปลูกเทื่อได้แพร่พื้นก็บ่เชียงก็มาเล่นน้ำเรากันเทื่อได้เมื่อแกงน้ำพี่น้องเลยเพราะว่าสาวกล้วยก็ อ่า ปลูกหยังก็แล้วแต่เนาะของปลูกของพังน่ะก็คือแพร่พื้นเนี่ยพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินเนี่ยบ่เชียงก็ได้มาเอามาให้เราปลูกพี่น้องเนาะต้นหนึง แล้วก็ได้ของฝากนำพี่น้องเอ้ยมะม่วง มะม่วงกับซอแล้วก็กับ แจ่วผงเนี่ยพี่น้อง อ่าให้ระหว่างการเดินทางเนาะระวังง่วงแล้ววะ ก็ขอบมุกขอบใจได้ๆสำหรับน้องเนาะมายามใดก็ได้แต่ของฝากพี่น้องเลย ฮะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ะบ่เสียงก็สิได้เดินทาง อ่าไปก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่เสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ อ่าพ่อแม่พี่น้อง ที่เขามากดติดตามได้ให้กำลังใจบ่เสียงโดยมาตลอดพ่อแม่พี่น้องเนาะที่บ่กดข้ามโฆษณาให้บ่เสียงพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเด้อสุขกายและ สบายใจเนาะ อ่าสิ่งที่ขาดไปบ่ได้ก็คือบ่เสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณอ่าทางพ่อสุขและแม่แก้วพรหมเกตเนาะอ่าที่อยู่เมืองนอกเพิ่นก็ได้ส่งเงินมาให้บ่เสียงอะซื้อไม้กันสั่นก็คืออ่าเป็นอุปกรณ์คู่มือที่ให้บ่เสียงอ่ะอ่าได้ถ่ายทำน่ะเนาะเป็นไม้กันสั่นพี่น้องเอ้ยกาบ่เสียงก็สิได้ลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ามาพบมาเจอในคลิปหน้าของเบาเสียงอีกต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีกันเบิดสุขุสู่คนเด้อพี่น้องสบายดี